วิชาภาษาไทย เรื่องสระอัวลดรูป สระอัว เป็นสระเสียงยาว ซึ่งมีรูปตัวแม่หันอากาศอยู่ด้านบน และตัววอแหวนอยู่ข้างหลังนะคะ เวลาไม่มีตัวสะกด ตัวอย่างนะคะ นักเรียนลองทายนะคะ ถ้าสระอัวรูปนี้จะเป็นคำว่าอะไร คำว่าบัว บอ อัว บัว รูปนี้คำว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำว่าหัว หอ อัว หัว รูปนี้ล่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำว่าวัว วอ อัว วัว อันนี้รูปอะไร คุณแม่กำลังทำกับข้าวอยู่ใน ครัว คอ รอ อัว ครัว อันนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ผู้หญิงคนนี้กำลัง กลัว กอลอ อัว กลัว กำลังชี้อะไรอยู่ เขากำลังชี้อะไรอยู่ ชี้ตัว ตอ อัว ตัว อันนี้คือของกิน ไปตลาดต้องเคยกินแน่ๆเลย เคยซื้อกินไหมคะ มันคือ ถั่ว ถอ อัว ถั่ว ไม้เอก ถั่ว สระอัว ถ้าหากว่าไม่มีตัวสะกด มันจะมีไม้หันอากาศข้างบน ตามด้วยวอแหวน ตัววอแหวนไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันมีตัวสะกดตามมา ตัวไม้หันอากาศข้างบนก็จะหายไป เหลือแค่ตัววอแหวน ดังตัวอย่างนี้ค่ะ ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ให้ทายสระอัว กำลังบวช บอ อัว ชอ บวช เวลาเขียน ไม้หันอากาศหายไปแล้ว เหลือบอใบไม้ วอแหวน ชอช้าง บออัว ชอบวช คนกำลังทำอะไรอยู่ สระอัว สวด สอ อัว ดอ สวด กำลังสวดมนต์อยู่นะ และอันนี้ล่ะ สีอะไร สีม่วง มอ อัว งอ ม่วง ไม้เอก ม่วง ผู้หญิงกำลัง รู้สึก ง่วง งอ อัว งอ งวง ไม้เอก ง่วง อันนี้รูปอะไร ใครเคยกินบ้าง เอามาผัดกินก็ได้ เอาไปต้มก็ได้ บอ อัว บอ บวบ ต้องมีคนเคยกินบวบแน่ๆ อันนี้มีดอกไม้เต็มเป็นสวน คำว่าสวน สวนดอกไม้นะ สอ อัว นอ สวน คนนี้เงินเยอะเลย แบงค์พันเต็มไปหมดเลย คนมีเงินเยอะๆ เรียกว่าคนรวย รอ อัว ยอ รวย ให้นักเรียนจำเอาไว้นะคะ สระอัว ถ้าหากไม่มีตัวสะกด จะมีรูปไม้หันอากาศและวอแหวนตามหลัง ตัววอแหวนไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีตัวสะกดตามหลังมา ตัวไม้หันอากาศจะหายไป ตามหลังด้วยตัวสะกดค่ะ